ສະບາຍດີ LT Vision ลาว-เปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังและห้องเย็น เก็บรักษาผักสดเพื่อการส่งออก กรมปลูกฝังกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สปป.ลาว ร่วมกับโครงการสร้างความเชื่อมโยงเพื่อขยายเครือข่ายการเกษตร จัดพิธีเปิดศูนย์ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน และพิธีเปิดการใช้ห้องเย็นสำหรับเก็บรักษาผักสดเพื่อส่งออกที่นครปากเซ แขวงจำปาสัก โครงการคลีนได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรสหรัฐ ผ่านองค์การไม่แสวงหากำไร ที่ดำเนินโครงการด้านการเกษตรสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาสังคมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงการใน สี่สิบหก ประเทศ ทั้งนี้ครับ โครงการดังกล่าวได้รับมอบทุนช่วยเหลือแบบให้เปล่า แก่สมาคมมันสำปะหลังของสปป.ลาว เพื่อจัดสร้างศูนย์ผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังที่เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน มูลค่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านกีบ เพื่อใช้ในการจัดสร้างโรงเรือนเพาะชำในร่มจำนวน หก หลัง จัดซื้อเครื่องผลิตกล้ามันสำปะหลัง จัดซื้อถุงพลาสติกสำหรับผลิตปุ๋ยชีวภาพ และจัดฝึกอบรมมาตรฐานกสิกรรมที่ดี และการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ให้แก่เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังของเมืองเล่างาม และเมืองท่าแตง จำนวน สามพันสี่ร้อย คน และมอบทุนช่วยเหลือแบบให้เปล่าแก่บริษัท Sky Vision Agriculture Promotion Seoul มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านกีบ ในการจัดสร้างห้องเย็นที่มีพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร สามารถเก็บรักษากะหล่ำปีได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตันต่อวัน ที่ตลาดผักสดนครปากเซ แขวงจำปาสัก โครงการคลีนได้ดำเนินการใน เจ็ด กิจกรรมหลัก ประกอบด้วย การอำนวยความสะดวก ให้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเข้าถึงตลาดภายในประเทศ และระดับภูมิภาค สอง การโฆษณาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ และความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สาม ปรับปรุงระบบกระบวนการผลิต สี่ การพัฒนาระบบรองรับเกษตรอินทรีย์ ห้า ปรับปรุงและพัฒนาการป้องกันศัตรูพืช หก พัฒนาเชื่อมโยงวิชาการด้านการเกษตร และ เจ็ด ผลักดันนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่และการจัดหาแหล่งทุน โดยในสปป.ลาว จะเป็นการพัฒนาห่วงโซ่การผลิตการเกษตรให้กลายเป็นสินค้า และสามารถส่งออกได้ตามมาตรฐานของภูมิภาคและสากล สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลสปป.ลาว โดยเฉพาะการพัฒนาอย่างยั่งยืน สะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงเป็นการสนับสนุนแผนงานของกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สปป.ลาว ในการผลิตเสบียงอาหารและการผลิตเป็นสินค้า ซึ่งโครงการได้คัดเลือกพืชที่มีศักยภาพและมีโอกาสพัฒนาให้กลายเป็นสินค้า สี่ ชนิด ได้แก่ กะหล่ำปี กาแฟ มันสำปะหลัง และถั่วดาวอินคา โดยเน้นส่งเสริมพื้นที่การเกษตรในสองเขตได้แก่ เขตที่ราบเวียงจันทร์ประกอบด้วย เมืองปากงึม เมืองสังทอง และเมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทร์ รวมทั้งเมืองกาสี และเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ สอง เขตที่ราบสูงบริเวณประกอบด้วย เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน เมืองท่าแตง แขวงเซกอง และเมืองปากซอง แขวงจำปาสัก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี